อืม
ต้องดูดให้ครบห้านิ้วเนาะ
หยุดแค่นิ้วที่มันเปื้อนแค่นั้นแหละ
พี่ๆจ้าอันนี้คือดอกผักติ๋วนะจ๊ะ ที่เขาใส่แกงเห็ดทั่วไป อันนี้เป็นดอกก็สิเป็นประมาณนี้จ้า ก็จะใส่แทนรสเปรี้ยว ทำได้หลากหลายเมนูนะคะ ซุปก็ได้จ้า แกงก็ได้ อันนี้หลังบ้านสิเก็บไปใส่แกงเห็ดเนาะจ้า ได้มาแล้วจ้า ซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะ เห็ดเฮาบ่หลาย ไปแกงเห็ดกันเลยจ้า เขาไปนอนในห้องน้ำ <laughs> น้องหอนแห้ง เต้าหู้แล้วก็พี่ปังปังหน้าห้องน้ำ อันนี้เฮ็ดหลังบ้านซื้อมา ในราคาสี่สิบบาทนะคะ เอ้ยไม่ใช่พี่ๆยี่สิบบาท ตัวนี้เพิ่นแถมให้มานะจ๊ะ จริงๆเพิ่นจะให้มาฟรีแต่ว่า เพิ่นย่านหลังบ้านบ่เอา ก็เลยเอานำแค่ยี่สิบบาทว่าซั่น ถ้าดอกแบบเนี้ย มันน่ากินจ้ะ <laughs> ออกอ้วนๆ หลังบ้านว่าดอกมันจะหอมมากพี่ๆ ก็เป็นเป็นอะไรที่ โรคจิตนิดนึงนะคะ ชอบดอกมัน มันยังไม่สุกนะคะ ถ้าหากมันจะเปรี้ยวน่าดูเลยนะ ลูกบักใหญ่บักเอฟ พี่ๆหลังบ้านใส่อ่าน้ำ น้ำยองยานั่งแล้วเด้อจ้าดิ คือมันเอ่อ เพิ่มเพิ่มความเข้มข้นให้เนาะจ้ะก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปอีกจักหน่อย ตั้งไฟไว้จ้ะกะเอาตามปริมาณของเห็ดเนาะจ้ะ หลังบ้านบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อเด้อจ้ะใส่แต่น้ำยานางนะคะ ตะไคร้ทุบนะคะพี่ๆหัวซิ่งไข่ค่ะใส่ลงไป แล้วก็ พริกแห้งค่ะตามชอบ หัวหอมนะคะ ตำพริกแห้งกับหัวหอมลงไป ใส่ลงไปจ้า หม้อเดือดแล้วจ้ะ วาย หลังบ้านก็บ่ได้อยากว่างกล้องไก่เตาไฟเนาะจ้ะอากาศร้อนแห้งจ้ะพี่ๆ ก็ยากนิดจักหน่อย เสียงกับเปลี่ยนจ้ะพี่ๆจ้ะเอ่ออันนี้ได้ที่แล้วนะคะเนี่ย น้ำใบยะนางกะให้ซุกเป็นสีดำเลยนะจ๊ะตอนนี้น้ำยังเขียวๆอยู่ สามารถใส่ปลาร้าลงไปได้นะพี่ๆนะ อันนี้หลังบ้านขออภัยนะคะใส่ปลาร้าต้วงลงไปเลย ปลาร้าขวดเลยจ้ะ เพราะว่า มันสะดวกสบายนะพี่ๆ กับปิดฝาไว้ก่อนจ้า พี่ๆช่วงพักพักรอหม้อแกงสุกเดี๋ยวหลังบ้านจะต่อยบักม่วง มากินสมดีกว่าเนาะจ้ะพี่ๆเนาะ อีกสองหน่วยก็พอจ้ะ มาเบิ่งกันจ้ะ ว้าวหอมหอมจ้ะพี่ๆ น้ำยะนางกะสุกแล้วเนาะจ้ะชิมก่อนนะพี่ๆนะนัวไหม นัวแซ่บเวอร์พี่ๆใส่ผง ปรุงรสไปจักน้อยจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะ เดี๋ยวมาจะใส่ เอ่อผักติ้วกับใบแบงลักลงไปโหลด มีหลายใส่หลาย ใส่จนเบิดเลยที่เก็บมา อลังการมาก แกงผัก สุกแล้วจ้ะพี่ๆ ซ้ำนี่ก็ได้แล้วเรียบร้อย อุ้ยแซ่บคักจ้ะพี่ๆหอมคักเลย มาเด้อจ้ะพี่ๆกินข้าวกับพ่อใหญ่กับหลังบ้านจ้า
สวัสดีครับ วันนี้ เรามารอกินอย่างเดียวนะไม่รู้เขาทำยังไง
รอกินอย่างเดียว
เรามาทดสอบเลยแต่ว่ามันร้อนนิดนึงนะดูท่านะแล้วอากาศก็ร้อนร้อนนะ
จ้า
วันนี้ <laughs> ไปทำงานที่สวน สวนบ่อหินมาเนาะ ก็หิวข้าวเลยนะครับก็ขออนุญาตกินข้าว ไปกินข้าวด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวหลังบ้านปรุง ปรุงบักม่วงแจ่วบักม่วงให้อ่า ชิมนิดนึงแล้วจ้ะ
อืม
พ่อใหญ่กินข้าวค่ะ นั่งบังไปไงเนี่ยล่ะจ้า
จะร้อนร้อนนิดนึงนะแต่ว่าก็อยู่
ว่าหันบอกหลังบ้านว่าอยากกินหมักม่วง ผ่านไปสักหานาที
มันหิวข้าวแล้วมันบ่ายแล้วนะ
เปลี่ยนโปรแกรมอยากข้าวกินข้าวซะให้กินข้าวก่อน ก็กินข้าวก่อนกินหมักม่วงเนาะจ้ะพี่ๆเนาะมันจะดีกว่า
มันก็จะท้องไม่เสียไง
จะได้ท้องบ่มีปัญหา อันนี้ล้างบ้าน
กินข้าวเสร็จก็ว่ากันใหม่นะครับ เรื่อง ต้มมะม่วง
มะม่วง เอาใส่หอมหลายๆพี่ๆมันจังไล่วัด ว่าหอมกับล้างบ้านก็ต้องล้างซะก่อนเนาะจะแบบมันมีความรู้สึกว่า หัวหอมมันสวยเกินไปอ่ะพี่ๆ
สวยเกินไปก็ไม่ดีหรอก
<laughs> ไม่รู้สิ ก็ล้างซะหน่อยล้างล้างบ้านนั่งใกล้ไฟ นั่งใกล้เตาถ่านแล้วที่เหงื่อแตกเลยตอนนี้ แซ่บอยู่ ใส่หอมแบบจัดเต็มเลย อันนี้กับข้าวพ่อใหญ่มี
รู้สึกร้อนนิดนึง
แกงเฮ็ดจ้าที่หลังบ้านแกงอันนี้ซุปหน่อไม้มื้อเช้า
อืมของเมื่อเช้า
อันนี้ อันนี้นึ่งปลา สามพันปีกับแจ่วปลาร้านะคะ ซื้อตลาดมา แต่พ่อใหญ่ก็สิแซ่บเบิ่งอยู่ดอกจ้าเลี้ยวเบิ่งส่งคำขาวคำใหญ่เหลือเกิน
อืม
เพิ่งจะกินข้าวได้ค่ะ แต่ยังมีอาการไอหลังบ้านคือกัน เดี๋ยวเราเฮ็ดแจ่วม่วงต่อเนาะจ้ะ หลังบ้านได้อันนี้มาค่ะ ได้แดมอ้อยมา บ่ฮู้ว่าบ้านบ้าน บ้านพี่ๆเอิ้นว่าจั่งใด <laughs> มันทำจากอ้อยแน่เลย คือ มันเป็นอะไรที่เราเคยกินนะพี่ๆเห็นแล้วก็ นึกอยากกินหมกม่วงขึ้นมาทันทีเลย มันจะหวานมากเลยพี่ๆ ขูดค่ะ ตอนเป็นเด็กหน่อยคุณแม่นะมากหลังบ้านเห็นคุณแม่น่ะ เพิ่นเอากินกับข้าวเอาบ่พ่อใหญ่ กินกับข้าวบ่ หืมว่าซั่น
กินอะไร
น้ำอ้อย
โอ้คงไม่ต้องมั้ง
ก็ไม่ต้อง เอาคุณแม่หลังบ้านเพิ่นกินได้แต่กี้
กินมันต้องไม่มีอาหารนะ ถ้าเราไม่มีอาหารกินเราก็ต้องกิน
บ่แม่นเพิ่นกินแทนของหวาน
อืม มากอ้อยที่เขาทำมาเป็นน้ำอ้อยนี่มันจะไม่ใช่อ้อยน้ำตาลนะครับ มันจะเป็นอ้อยสี
สีขาว
ไม่ใช่สีขาวสี สีที่เรากินนั่นแหละ
สีอะไรสีที่เรากิน
เขาเรียกว่าอ้อยบริษัทนะนะ สีที่เรากินน่ะอ้อยกินของเรานะ ถ้าอ้อยน้ำตาลนี่เป็นอ้อยน้ำตาลที่เรากินไม่ได้นะมันแข็งแข็งนะ แต่อ้อยบริษัทมันจะ เขาจะยัดเข้าไปในเครื่องอิ่ว
ผู้ลางคนอิ่มข้าวล่ะ
โอเคแล้วหนึ่งข้าวแล้ว
กินนี่บอกม่วง
กินอยู่ก็ต้องก่อนกินน้ำกินข้าว กินต่อเลยนะ
กินต่อเลยนะ
กินเอาเอานี่
กินต่อไม่รอแล้วนะ
คนเลยเอ้า เรามีน้ำแกงหยดลงไปด้วยนี่เราอาจจะเสียแล้วนะ
เจ้าหลังเจ้าม่วงหลังบ้านสิเก็บไว้หลายมื้ออยู่
อืม
อืมกินเว
แต่มันอาจจะเสียได้เพราะว่าเมื่อกี้นี่มีน้ำแกงหยดลงไป
เอา
แต่คงไม่ถึงกับเสียหรอกมั้งเพราะว่า
เอาใส่ตู้เย็น
ฤทธิ์ของ แกงแค่นิดเดียวมันอาจจะไม่ เพราะว่า ตัวที่เรากิน
พ่อใหญ่
กับ เขานี่ก็คือตัวนี้
พ่อใหญ่กินข้าวแล้วหลังบ้าน อ่าหลังบ้านจะกินหมกม่วงของพ่อใหญ่เลยเด้อจ้ะ
โอ้ ย
มาเด้อจ้ะพี่ๆกินบักม่วงให้หลังบ้านเด้อ
มาลองดูมะม่วงตอนนี้เรากำลังฮิตมะม่วงต้นข้างบ้านเลยครับ
กินบ่อย
อืม
เป็นยังไง
ก็ก็
แจ่วนัวไหมนัวไหม
รสชาติก็อร่อยครับ
นัวไหมแจ่ว
โอเคนะ
อันนี้หลังบ้านเพิ่มหอมลงไปแบบเยอะเลยนะพี่ๆไล่หวัดนะคะ อุ้ยน้ำลายไหล
อืม อืม โอเคอยู่นะครับเนี่ย ผลิตผลที่ จะเป็นหน้าเป็นตาคือมะม่วงต้นนี้แหละ <laughs> ในรอบต่อไปนะ อืม
แซ่บพี่ๆแซ่บ น้ำจิ้มถ้วยนี้ต้องเก็บไว้ให้ลูกสาวบ้าง ลูกสาวจะมาเลี้ยงน้อง มานอนเฝ้าต้นมะม่วง
อืมสุดยอด อร่อยมากครับ อืม
มันมีวิธีให้กรอบไหมพ่อใหญ่ แช่น้ำแข็ง
อืม
เอาน้ำแข็งประคบเอ้ยแช่ในก้อนน้ำแข็งอ่ะ มะม่วงจะกรอบมาก
มันกรอบอยู่แล้ว
กรอบอยู่ค่ะกรอบกว่านั้นอีกนะ
อืม อืม
ต้องดูดให้ครบห้านิ้วนะ
หยุดแค่นิ้วที่มันเปื้อนเนี่ยนั่นแหละ
<laughs> สวง
เริ่มแล้วนะครับ
สวงวะสวง
เริ่มเสียวฟันแล้ว แล้วสุดท้ายดีกว่านี้
อืม
อืม ว้า
อืมเอิญเอ่ยอินที่ลากินเนี่ยเอิญเอ่ยเล็ก
อืม ไม่ใช่เสาเหล็ก
เอ้ยเล็ก
เสาเหล็กอะไรทางไกล
เสลียแดงค่ะ มาเด้อจำกินม่วงหลงเพนเด้อ ผู้ใดอยู่
ไม่ใช่หมูม่วง
เรื่อยตรงอยากแน่นอนเลยเพนหัว
เดี๋ยวเอื่อยมากต้องมีแน่นอนผมม่วงเอา
อืมอืมอืม
ด้วยไม่ไหวครับ
ไปร้านแล้วพี่พี่ โอ้ ค่ำค่ำใหญ่แห้ง บ่ต้องถามหาท้อง ตอนนี้ปั่นป่วนสุดขีด อร่อยมากพี่พี่มาเด้อจ้ะ อืม พอและจ้ะพี่พี่แซ่บแห้งแต่กะมันจะท้องเสียเนาะจ้ะ เอาไว้นี่ละแช่ตู้ไว้นะพี่พี่มากินข้าวหลังบาทเด้อจ้ะพี่พี่ขอบคุณพี่พี่ทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์อากาศร้อนแห้งจ้ะพี่พี่ก็ดูแลสุขภาพนำเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่พี่จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ข้าวแกงเฮ็ดกันจ้า